ดูกีฬาดีๆกับ DeeTV สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยลีกฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในขณะนี้ก็อยู่ในช่วงก่อนการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรอบชิงชนะเลิศในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารการแข่งขันได้ที่ช่อง DeeTV เช่นเคย สำหรับวิดีโอนี้ค่ะ DeeTV ก็มีข่าวสารอัปเดตแวดวงกีฬาวอลเลย์บอลและอื่นๆที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สู้รบกันระหว่างกองทัพของรัสเซียและยูเครน พาไปดูความเคลื่อนไหวของแวดวงกีฬาวอลเลย์บอลกันก่อนเลยค่ะ โดย FIVB นะคะ ประกาศยกเลิกการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง ของรัสเซียนะคะ ซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในสัปดาห์ที่ สาม ทั้งประเภททีมหญิงและทีมชายค่ะ และเป็นอันว่า FIVB ก็ถอดรัสเซียออกจากการเป็นเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยนะคะและทั้งนี้ค่ะ FIVB กำลังพิจารณาถอดรัสเซียออกจากการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกประเภททีมชาย ที่เดิมนั้นนะคะ รัสเซียมีคิวที่จะจัดการแข่งขันในช่วงปลายปีนี้อีกหนึ่งรายการด้วยค่ะ และล่าสุดค่ะ ทีมวอลเลย์บอลจากรัสเซียค่ะ ทั้งทีมชาติและทีมสโมสรนะคะ จะถูกตัดออกจากการแข่งขันทั้งในระดับทวีปและระดับนานาชาติทุกรายการเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งยุโรปหรือ CEV ค่ะ ได้มีแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทีมใดก็ตามที่มีนักกีฬาจากรัสเซียและเบลารุส จะถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมในการแข่งขัน European Competition เช่น รายการ Challenge Cup รายการ CEV ครับ และรายการแชมเปี้ยนลีกเป็นต้น ข่าวนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่ไม่น้อยทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าทีมรัสเซียก็ถือว่าเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งอันดับต้นๆของโลกเป็นทีมที่สร้างสีสันในเกมการแข่งขันตลอดหลายๆรายการที่ผ่านมาค่ะ และขณะนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ จะมีการปรับรูปแบบการแข่งขัน หรือเลือกทีมใดเข้ามาแทนรัสเซียในแต่ละรายการที่จะมีการแข่งขันเกิดขึ้นค่ะนอกจากกีฬาวอลเลย์บอลแล้วนะคะ ในส่วนของกีฬาประเภทอื่นๆก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ในส่วนของกีฬาฟุตบอลค่ะ ล่าสุดทีมสโมสรและทีมชาติรัสเซียนั้นถูก FIFA แบนจากการแข่งขันที่จัดโดยสหภาพฟุตบอลยุโรปหรือ UEFA และสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือ FIFA เนื่องจากเหตุการณ์รัสเซียบุกยึดยูเครนด้วยเช่นเดียวกันค่ะทั้งนี้ค่ะ รัสเซียจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบเพลย์ออฟ โซนยุโรป ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรัสเซียนั้นมีนัดลงสนามพบกับประเทศโปแลนด์ และในส่วนของฟุตบอลหญิงรัสเซียค่ะ ก็จะถูกแบนจากการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสอง ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพอีกด้วยค่ะ และปิดท้ายด้วยข่าวเศร้าของวงการฟุตบอลยูเครนค่ะ โดยนักฟุตบอลชายชาวยูเครนเสียชีวิตจากการโจมตีของรัสเซีย ซึ่งบุกเข้าไปในยูเครนตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการเปิดเผยของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ได้ออกมาแถลงการผ่านทวิตเตอร์ว่าเหตุการณ์สู้รบที่กำลังดำเนินอยู่ทำให้มีนักฟุตบอลชาวยูเครนจำนวนสองคนเสียชีวิตค่ะ โดยทั้งสองคนอายุ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า ปีตามลำดับ ทั้งสองคนเสียชีวิตในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จากการปะทะกันของทหารรัสเซียกับยูเครน นอกจากนี้ค่ะยังมีข่าวอีกว่าทีมสโมสรในลีกยูเครนนั้นกำลังอพยพผู้เล่นชาวต่างชาติออกนอกประเทศเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาทุกคน DeeTV ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งไปยังนักกีฬาทุกๆคนรวมถึงประชาชนที่อยู่ในระหว่างการสู้รบดังกล่าวนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยและเหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายไปในทางที่ดีในเร็ววันค่ะและทั้งหมดก็เป็นข่าวสารกีฬาที่น่าสนใจเก็บมาฝากจาก DeeTV ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า DeeTV สวัสดีค่ะ